สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มากินสลัดโรล กับติ๊กเด้อจ้า เนี่ยจ้าสลัดโรลที่ ที่ติ๊กได้มานะจ้ามื้อนี้กะ มาให้ทุกท่านได้มากินสลัดโรลนำติ๊กเนาะจ้า เนี่ยจ้าสลัดโรลอ่าปูอัดนะจ้า กับน้ำจิ้มอ่ารสเด็ดเด้อจ้าน้ำจิ้มแซ่บๆรสเด็ดเลยอะจ้า เผ็ดๆเลยเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้พามากินสลัดโรลนำติ๊กเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นสลัดโรลผักเด้อจ้า สลัดโรลก็สิห่อผัก ก็สิมีผักมีปูอัดนะจ้า เดี๋ยวสิมาชิมกันเนาะว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะจ้า จิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดเลยเนาะจ้า เดี๋ยวมาชิมกันเนาะจ้า ว่าสิแซ่บ ขนาดใดเนาะจ้า จ้าอันนี้ก็ อ่าสลัดโรลใส่ไส้กรอกเด้อจ้า ติ๊กก็อยากสิบอกว่าน้ำจิ้มน่ะแซ่บมากเลยจ้า รสเด็ดมากกินแล้วก็จัดจ้านเผ็ดอร่อยดีอะจ้า จ้าอยากสิบอกว่าผักกรอบมากเลยอะจ้า น้ำจิ้มก็แซ่บมากเลยอะจ้า เห็นเนาะจ้าน้ำจิ้มเขาโอ้ยพริกสดๆ เป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดนะจ้าแซ่บมากเลย นี่อะจ้านี่ มากินกับติ๊กเด้อจ้า สลัดโลรสเด็ดแซ่บน้ำจิ้มแซ่บมากเลยอะจ้าผักกรอบกรอบเนาะจ้า มากินน้ำติ๊กเด้อจ้า อืม แซ่บมากเลยจ้า นี่จ้า อ่าสลัดโลอ่าใส่แฮมด้วยจ้า ผักกรอบกรอบนะจ้า เนี่ยจ้า น้ำจิ้มแซ่บมาก เนี่ยจ้า แซ่บมากเลยจ้าเพราะว่า ผักกะกรอบนะจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยอะจ้า อยากจะบอกว่าอู้แซ่บ น้ำจิ้มเผ็ดมากเลยอะจ้าสำหรับคนที่ชอบแบบรสเผ็ดนะจ้า นี่เนาะจ้า ผักสดแล้วก็กรอบน้ำจิ้มรสเด็ดเด้อจ้า อืม อันนี้อันสุดท้ายแล้วจ้า อืมเด้อจ้า ก็ต้องขอขอบคุณอ่าสุผู้สุคนด้วยจ้าที่เขามารับชมอ่าคลิปอ่าในการกินของติ๊กในครั้งนี้อะจ้า อยากบอกว่า สลัดโรลแซ่บมากเลยอะจ้ารสเด็ดมากน้ำจิ้มผักก็กรอบดีอะจ้า เดี๋ยวอ่า ติ๊กก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณสุผู้สุคนมากนะจ้าสวัสดีจ้า